สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่ง ปลาดุกรัสเซียเด้อครับเลี้ยงได้1 เดือนแล้ว เป็นการ เลี้ยงแบบแออัดนะครับ นี่นะครับ มื้อนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำ บ่อปลาครับก็ได้ถือโอกาสถ่ายให้เบิ่ง ขนาดบ่อนี่เป็นขนาด2 คูณ 5 เมตรลึกก็ประมาณวางขานี่นะครับประมาณเมตรหนึ่ง ปล่อยปลาอยู่1,000 โตนะครับ ลองเลี้ยงเบิ่งครับ สิโตใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งเอาครับเลี้ยงในเดือนหนึ่งเดี๋ยว ถึงมันสิใหญ่สาแน่กะสร้างมันครับ มันก็ใหญ่อยู่ อาศัยว่าเปลี่ยนน้ำอยู่เรื่อยเอานะครับมันจะใหญ่ไว ครับ ถึงบ่อปลาสิบ่ใหญ่แต่ก็ปล่อยได้เป็นพันโต สายพันธุ์รัสเซียครับปลาดุกรุ่นนี้ เลี้ยงในเดือนหนึ่งนี่ผมก็ถือว่า โอเคนะครับ เลี้ยงแบบแออัดนี่ก็ถือว่าใหญ่อยู่ โตซ้ำเอาไปซิดปลาปึงได้นะครับ พอโปมือโปตีน ความสำคัญของการเลี้ยงปลาดุก นี่บ่ ถึงเฮาสิเลี้ยงแออัดส่ำใดแต่ว่าคันเฮาดูเปลี่ยนถ่ายน้ำอยู่เรื่อยมันก็ใหญ่ไวอยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ นอกจากเฮาจะให้อาหารมันเดี๋ยวก็คือการเปลี่ยนถ่ายน้ำนี่นะครับ จะเปลี่ยนรู้บ่รู้บ่อยู่ที่ความสกปรกของน้ำนี่ล่ะ ถ้าน้ำดำแห้ง เฮาก็เปลี่ยน อาทิตย์ละเทื่ออย่างน้อย อยากให้มันใหญ่ไวบ่ไวก็อยู่ที่การเปลี่ยนน้ำ ผมสังเกตมานี่หลายรุ่นหลายบ่อดอก ถ้าเทื่อใดเฮานานเปลี่ยนน้ำเนี่ยมันก็คือจั่งโตบ่ค่อยใหญ่นี่ล่ะใหญ่ช้า ใหญ่อยู่แต่มันก็ใหญ่ช้าใหญ่บ่ส่ำเสมอ แต่ว่าคันเฮาเปลี่ยนถ่ายน้ำอยู่เรื่อยนี่ รู้สึกว่าใหญ่เอาใหญ่เอา นี่นะครับความสำคัญของการเปลี่ยนน้ำ ครับเบิ่งเอาครับ หลังจากเปลี่ยนถ่ายน้ำเดี๋ยวก็ให้อาหารมันครับที่นี่ ให้อาหารปลาครับหลังจากเปลี่ยนน้ำ ครับ หลังจากเติมน้ำแล้วครับ นี่นะครับให้อาหารปลา หน่อย ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ จะได้ก็ กดติดตามให้ผมนำแน่ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ